แจ้งข่าวเกษตรกร ธปท.ลุยปรับโครงสร้างหนี้ สี่จุดเก้า ล้านบัญชี กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยกันเป็นประจำครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ ธปส.ห่วงหนี้ครัวเรือนพุ่งจากหลายโครงการ เพื่อเร่งแก้หนี้ให้ประชาชน ทั้งคลินิกแก้หนี้ ทางด่วนแก้หนี้ และมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้จำนวนหลายแสนราย ขณะที่ลูกหนี้ที่อยู่ระหว่างปรับโครงสร้างหนี้ล่าสุด สี่จุดเก้า ล้านบัญชี จอขยายแนวทางช่วยไปยังกยศ ครู ตำรวจ สหกรณ์ และเกษตรกรในอนาคต แบบรับแบ่งสู้ ลดเพดานดอกเบี้ยรายย่อยลงตามนโยบายรัฐ ชี้อยู่ระหว่างดูข้อดีข้อเสีย หวั่นลูกหนี้มีความเสี่ยงสูง ถูกเตะโด่งออกจากระบบหากดอกเบี้ยต่ำเกินไป ต้องไปกู้หนี้นอกระบบ นางสาวธัญญานิตนิยมการ ผู้ช่วยผู้ว่าการสายตรวจสอบสถาบันการเงิน สอง ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือธปท.เปิดเผยว่า ธปท.มีความเป็นห่วงหนี้ครัวเรือนของประชาชนที่สูงขึ้นต่อเนื่อง โดยในไตรมาสแรกของปีนี้ หนี้ครัวเรือนพุ่งต่อผลิตผลมวลในรวมประเทศ จี ดี พี อยู่สูงถึง เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนหนึ่งมาจากรายได้ของประชาชนที่ลดลง การก่อหนี้ที่มากขึ้น และมีอีกส่วนมาจากตัวเลขของการขยายตัวของ จี ดี พี ที่ลดลง ที่ผ่านมา ธปท.ได้มีภารกิจในการดูแลหนี้ของประชาชน ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ คือตั้งแต่การให้ความรู้ทางการเงิน เพื่อให้วางแผนทางการเงิน กลางน้ำคือการออกเกณฑ์การให้บริการสินเชื่ออย่างเหมาะสมและเป็นธรรม และปลายน้ำคือการแก้ปัญหาหนี้สินและหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ เอ็น พี แอล และในช่วงที่ประชาชนได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด ธปท.ได้ร่วมกับสถาบันการเงิน ผู้ให้บริการที่ไม่ใช่สถาบันการเงินหรือนอนแบงก์ รวมทั้งหน่วยงานรัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง ออกมาตรการแก้หนี้สำหรับคนที่เริ่มผ่อนหนี้ไม่ไหว และคนที่เป็นหนี้ เอ็น พี แอล ทั้งการเร่งรัดให้มีการปรับโครงสร้างหนี้ของรายย่อย เอส เอ็ม อี และรายใหญ่ โดยใช้แนวทางต่างๆ เช่น การลดดอกเบี้ยสำหรับลูกหนี้ที่มีปัญหายืดเวลาการชำระหนี้ ปรับลำดับการชำระหนี้ และการคิดดอกเบี้ยผิดนัด การรวมหนี้ที่เป็นดอกเบี้ยสูงกับหนี้ที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน เพื่อลดภาระการผ่อนส่งและลดดอกเบี้ยลง โดยลูกหนี้ที่เข้าร่วมโครงการช่วยเหลือปรับโครงสร้างหนี้สูงสุดในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มูลหนี้รวม เจ็ดจุดหนึ่งเก้าห้า ล้านบาท และได้ปรับโครงสร้างหนี้ไปบางส่วน ล่าสุดณเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีลูกหนี้ที่อยู่ระหว่างปรับโครงสร้างหนี้ สี่จุดเก้า ล้านบัญชี มูลหนี้ สามจุดสอง ล้านล้านบาท ขณะที่โครงการช่วยเหลือแก้หนี้อื่นๆเพิ่มเติม ในส่วนของคลินิกแก้หนี้ ช่วยเหลือรวมหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลเป็นก้อนเดียว เพื่อปรับโครงสร้างหนี้ให้ผ่อนนานสูงสุด สิบ ปี ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั้น สิ้นสุดโครงการ สามสิบ มิถุนายน มีลูกหนี้เข้าร่วมโครงการ หกหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ราย วงเงินสินเชื่อที่ช่วยเหลือประมาณ ห้าพัน ล้านบาท โครงการทางด่วนแก้หนี้ช่วยประสานการแก้หนี้ให้กับลูกหนี้ที่ไม่สามารถเจรจากับสถาบันการเงิน มีลูกหนี้เข้าร่วมโครงการจนถึง สามสิบ มิถุนายนทั้งสิ้น สองแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ราย โครงการมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ในส่วนของลูกหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคล มีลูกหนี้เข้าร่วมโครงการ หกแสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้า บัญชี และล่าสุดมหกรรมไกล่เกลี่ย หนี้เชื่อเช่าซื้อมีลูกหนี้เข้าร่วมโครงการ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสอง บัญชี ทั้งนี้ธปท.สนับสนุนให้ลูกหนี้ ที่เริ่มมีปัญหาเข้ามาปรับโครงสร้างหนี้เพิ่มเติมอีกนะครับ โดยเฉพาะเมื่อคาดว่าการเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ในระลอกที่สามนี้จะยาวนานต่อไปอีกระยะหนึ่ง อย่างไรก็ตามเท่าที่ธปท.ติดตามหนี้สินของประชาชน ผ่าน การเพิ่มขึ้นของหนี้ครัวเรือนนั้น ธกท.พบว่าหนี้ครัวเรือนประมาณ สาม ใน สี่ ส่วน เกี่ยวข้องกับการกำกับดูแลของธปท.แต่อีก หนึ่งในสี่ ส่วนนั้นเป็นหนี้ของหน่วยงานที่ธปส.ไม่ได้กำกับดูแล ดังนั้น หากจะดูแลหนี้ครัวเรือนธปท.ต้องยื่นมือออกไปเพื่อร่วมมือหน่วยงานอื่นๆที่เป็นเจ้าของเรื่อง เช่นหนี้ในส่วนของสหกรณ์ หนี้ตำรวจ หนี้ครู ซึ่งหนี้เหล่านี้อยู่ระหว่างที่ธปท.จะพยายามหาแนวทาง ร่วมกับเจ้าของเรื่อง เพื่อวางแนวทางแก้ไข และหนี้ที่ธปท.เข้าไปให้ความคิดเห็นในช่วงที่ผ่านมา และได้มีการปรับแนวทางดำเนินการแล้วคือหนี้กยศ หรือสินเชื่อกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ซึ่งเดิมมีการให้ผ่อนส่งเป็นรายปี ซึ่งทำให้เด็กไม่ค่อยผ่อนส่ง เพราะเก็บเงินก้อนไม่ได้ เปลี่ยนเป็นผ่อนรายเดือน รวมทั้งมีแนวทางการปรับโครงสร้างหนี้เพื่อให้ผ่อน ส่งต่อเนื่องได้ และในปีหน้า หนี้อีกส่วนหนึ่งที่ธปท.อยากเข้าร่วมวางแผน แนวทางแก้ไขก็คือหนี้สินของเกษตรกร ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี